สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเก็บเม็ดผักฮมจ้ะ ไว้ถ้าปลูก มันต้นใหญ่หลาย มันได้ถึงเวลาเก็บเม็ดมันแล้วจ้ะ เบิ่ง ต้นใหญ่ให้ ไว้จะปลูกปีหน้าค่ะ ถ้าแม่นบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอาไปต้มให้หมูจ้ะ มันต้นใหญ่เนาะ เพิ่นบ่กิน เพิ่นกินแต่ต้นน้อยๆ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็พันธุ์เดียวกันอยู่ แต่ว่าอยู่ทางนี้มันได้ต้นใหญ่หรือบ่ หนูก็บ่รู้จัก เบิ่งดูค่ะ โอ้ย ใหญ่คัก ท่วมหัวจ้ะ ต้นนี้มีแต่ต้นสูงๆ เอาเม็ดมันจ้ะ เก็บเอาเม็ดไว้จะปลูกปีหน้าก่อน เดี๋ยวเด้อ อากาศก็หนาวค่ะ ทางเมลเบิร์นตอนนี้ก็ได้ เริ่มหน้าหนาวจ้ะ อากาศหนาวแล้ว อิหยังก็ตายเบิดจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ก็สิตัด บ่มีแดดตากค่ะ ก็สิเอาไว้ในนี่ ยามนั้นมันก็สิโลนลงถัง จั่งเอาแต่เม็ดมัน ไปถ้าปลูกปีหน้าจ้ะ เอ้า กรรไกรอยู่ไสล่ะ เอ้า นี่เด้ ปลูกก็เกิดดีดีค่ะ ลวกกินก็แซ่บหลาย กับตำบักหุ่งก็ได้ กินกับป่นกับแจ่วกับนึ่งใส่ปลาจ้ะ หูดเอาจ้ะ เสียดายมัน น้อยๆก็สิเอา มันเป็นดอกน้อยๆก็สิเอาจ้ะ เบิ่งดูพี่น้อง อันใหญ่ก็ใหญ่ละค่ะ หนูก็เพิ่งเริ่มทำยูทูบค่ะ ลองเบิ่งเนาะ เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ด ชีวิตเมืองนอก ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ผู้อยู่ทางบ้าน นี่แหละจ้ะ อยู่ไปสามค่ำสามมืด มีหยังก็กินไป เช้าก็ไปทำงานค่ะ วันหยุด มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็หยุดสองมื้อจ้ะ อาทิตย์จันทร์ ที่เหลือก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ มื้อใดว่างก็ได้เฮ็ดสวน ปลูกไว้ก็ได้กินย้อนอยู่เด้จ้ะนี่ ดีหลาย บ่ได้หดน้ำยาก จ้ะ มันกระโดนลงเนาะ ไหนดำๆ น้อยๆ ไปแล้วจ้า มาทักทายพี่ทายน้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยูทูบมือใหม่นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ